สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ครับ อยู่ที่อำเภออำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่เราอยู่ที่ ฝางโมเดิร์น เป็นโฮมสเตย์ครับ ข้างหน้าจะเป็นร้านกาแฟครับ ข้างหน้าเป็นร้านกาแฟ ดู วิวทุ่งนาแบบนี้นะครับ อันนี้ฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันออกนี่ฝั่งตะวันออกอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้กำลัง พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ ตอนนี้หกโมงกว่า ก็จะมีเต็นท์โดมมีบ้านเป็นหลังครับ ราคามีหลากหลายราคา สามารถเดิน วนแบบนี้ได้ครับ นี่ครับ ก็จะมีทางเดินวนรอบไปถึงร้านกาแฟร้านกับข้าวตรงนั้น จะมีเต็นท์โดมกัน ดูวิว ดูวิวทุ่งนานะครับ จะมาขึ้นไป ชมวิวข้างบนได้ พาไปชมวิวข้างบนครับ โอ้ยเสียวเหมือนกันเนี่ย นี่ นี่ครับ วิวของ ทุ่งนาของ ฝางโมเดิร์น ตรงโน้นจะเป็นดอยผ้าห่มปกครับ ทั้งหมดเลยเทือกเขาเนี่ยผ้าห่มปก เทือกเขาที่สูงเป็นอันดับสองของประเทศครับรองจาก ดอยอินทนนท์ โอ้ยเสียว <laughs> ตอนขึ้นมาบ่เสียวครับตอนลงเสียว นี่ครับจะพา พาวนหนึ่งรอบ เป็นทุ่งนา ตอนนี้กำลังเขียวงามนะครับ มีชิงช้าอยู่ตรงนี้ พระอาทิตย์กำลังสวยเลยครับ ชิงช้า นี่ครับดูวิวกันก่อน นี่ สวยมากมีทุ่งนาตรงนี้ สองฝั่งเลย เอ๊ะไปยาวถึงโน้น นี่ครับที่จอดรถก็อยู่ด้านหน้านี่เลย ทุ่งนาหมดเลยครับล้อมรอบเอาไว้ พาเดินหนึ่งรอบครับ สวยมาก ดูมั่นคง ดูวิวไปครับ ข้างหน้านี่ก็เข้ามา จากถนนเส้นพักกระแค ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเองครับ มันก็จะมีห้องหลากหลาย ห้องเป็น ห้องเป็นห้องห้องแบบคืนละกี่ร้อยสองสามร้อยสี่ห้าร้อยก็มีครับ มีมีสี่ร้อยกว่าบาทก็มีครับต่อคืน ร้านกับข้าวก็เปิด พาวนหนึ่งรอบ อันนี้คือจะทำเพิ่มตรงนี้ นี่เป็นซุ้มซุ้มนั่งครับ ซุ้มกาแฟซุ้ม ให้ลองถ่าย ครับดูครับ เอ้ยมุมนี้ก็สวย อ๋อนี่เป็นน้ำสระน้ำสระป่า นี่มันต้น ลูกนึกว่าเมื่อคืนมานี่นึกว่านึกนึกว่าต้นมะม่วงครับเนี่ย แต่ใจครับ นี่เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ย เออลูกเป็นแบบนี้เลย เต็มหมดเลยครับเนี่ย ต้นเนี่ยเนาะ ต้นนี้ก็สวย ไปต่อครับ ลูกก็อย่างนี้ เนี่ยเต็มเลย ก็จะมีทางเดินแบบนี้ครับรอบมาเลย รอบที่พัก มีด้านหน้า มีด้านที่เราจะเข้าไปที่พัก นี่ทุกห้องมีแอร์หมดนะครับ แต่ตอนกลางคืนเนี่ย สักตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็ต้อง ต้องลดแอร์แล้วครับค่อนข้างเย็นอากาศเย็น เราพักห้องห้องหกครับ เอ หก เป็น มีทั้งเตียงเดียวและเตียงคู่ครับ ตรงนี้จะเป็นเตียงคู่ เตียงเดียวก็จะเริ่มห้องนั้นไป จะมี โดมอยู่ปูนนะครับนะสุดสุดทางเดินเนี่ย อันนั้นก็เจ็ดร้อยกว่าบาทครับต่อต่อคืน ช่วงนี้กำลัง เขียวสวยเลย ยาวไปถึงโน่นครับ วนเดินวนได้หนึ่งรอบ นะครับ พามาชมวิว ช่วงเช้าเช้าตอนนี้หกโมงกว่าที่อำเภอ ฝางจังหวัดเชียงใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ